ที่โคลนกันค่ะ ไปเลย ไปเลยเราล้างเท้ากัน ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอ้าว
น้ำมันไหลมาจากทางไหนอะผิงอัน อืมเหรอ เห็นเปล่าไม่รู้
แม่ มาสิ ว้าย ไอ้ ตอนแรกมานี่ค่ะ ตามมาค่ะ
อื้อหือจมไหม
ไม่จมค่ะต้องเดินแรงๆค่ะ เหมือนหนูขึ้นได้ ไป ได้ไง เฮ้ย
อืม น้ำใสเปล่า
ไหน ไม่ไงโบ
อืม
โบ โบเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูค่ะ เฮ้ยจะวิ่งเลย
ไหนวิ่งเร็วๆเลย
เดินเดิน เฮ้ย เดิน ค่อย
โอ้ย เป็นยังไงคะ
สนุกค่ะ
สนุกสนุกไหม
สนุกค่ะ
ไหนหันหน้ามาหน่อยค่ะเป็นยังไงคะบอกเพื่อนๆนี่มันเป็นไง
เหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะ นี่ค่ะน้องๆช็อกโกแลตค่ะ ยังไงก็ไม่ได้ ไอ้ตา เรายังไปไม่ถึงนู่นเลยค่ะ แม่เรายังไปไม่ถึงนู่นกันเลยอ่ะ
เอา จับเวลานะจับเวลา จะไปไวแค่ไหน เอาวิ่งค่ะวิ่งไปค่ะไปถึงตาค่ะ วิ่งค่ะ
ฮะ มันเลย
เร็วๆค่ะเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว เร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะ
ไหลไป ไหลไป นี่ตื้อ ไปทางนู้นดีกว่า
ทางไหน
ทางนี้ ทางนี้น้ำน้อยทางนู้นน้ำเยอะ
อืม ไหนมันจมขนาดไหนอ่ะ
เนี่ยจมลึกเลยอ่ะ ขาหนูจมอ่ะ เอาสิ
ไปพอยัง
ตึงตึงตึง
ไป bye bye เพื่อนๆก่อน
บาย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  แม่เราเล่นต่อกันเด้อ